วัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงเสยทุยกลางลากไซนะ ลูกค้ามาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ่างทองค่ะ
อ่างทองชื่อคุณอะไร ชื่อเล่นอ่ะ
หมู
คุณหมู
อืม
โอเค ก็คุณหมูเนี่ยมีความทุยแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะแต่คุณหมูว่าอยากได้ทุยๆใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ผมอยากโศกมันจะงอนเนี่ยเดี๋ยวช่างใหญ่จะจัดระเบียบใหม่ ให้มันเข้ากับ หน้าตานะ ช่างใหญ่ก็จะยกผมขึ้นนะครับ แบ่งผม เป็น มุมฉากลงนะ ก็เคลื่อนหวีนะครับขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัด ตัดปลายออกมา มาดูฝั่งนี้ แล้วที่อ่างทองนี่มีแผ่นดินไหวไหมครับคุณคุณหมู
มีค่ะ มี <chuckles> ก็คิดว่าเตียงมันทำไมถึงขยับเองได้
รู้สึกเป็นไงบ้างอ่ะ เหรอ
นอนอยู่บนเตียง
ครับ แต่ก็ไม่รู้สึกกลัวใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นเราเราเรากลัวไม่ทันใช่ไหม
ไม่ค่ะ อันนั้นไม่รู้ ตอนนั้นไม่รู้
ไม่รู้พอพอเป็นข่าวมารู้สึกกลัวใช่ไหม
ไม่ ไอ้นี่เขาโทรไปบอกไง ตอนแรกคิดว่าตัวเองเวียนหัว
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็โทรไปบอกว่า เออ แผ่นดินไหว อ้าว เหรอ นึกว่าเวียนหัว
ก็คือมันก็แค่ไหวมันไม่เป็นไรหรอกเราก็ใช้ชีวิตปกตินะ ถ้า อ่างทองก็เป็นที่โล่งใช่ไหมครับ
ค่ะโล่ง
ที่โล่งเยอะอยู่ ไม่ต้องกลัวกรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพอะเยอะ
คอนโดสูงเยอะตึกสูงเยอะ ยกขึ้นแล้วตัด ให้ทุยไปอยู่กลางใบหูนะ แล้วก็ลากลงมาเนี่ย ยกขึ้นตัด
ใช่ ปัญหาคือผมจะโศกด้านข้างๆ
ไม่นะครับ
มันจะกระดกออก
ตอนนี้จะทำให้มันหาย
ค่ะ
ดีไหม
ดี
โอเค ก็ตัดให้มันเข้าทรงเข้ารูปเข้าทรงไงอันดับแรก นะครับ นี่ก็ตัดแนวตั้งเพื่อจะ layer ขึ้นไป ครับยกเก้าสิบองศาแล้วไล่ขึ้นไป ถ้ามันบางก็ตัดตรง ไปเลยเนี่ย ตัดตรงไปเลย นะ ขึ้นไปแล้วก็ตัดตรง ด้านข้างผมก็จะเปิดหูไปเลยนะแม่นะ
ค่ะ
มันจะได้สบายหัวยาวๆหน่อย เลยสงกรานต์ไปเลย ยกชั้นที่สามขึ้นแล้วตัดเลย ชั้นที่สองก็ตัด ชั้นที่หนึ่งก็ตัด หนึ่งสองสามนั่นเอง ตัดขึ้นไป แล้วก็ตัด พับหูมาข้างหลังแล้วก็ตัด พับหูไปข้างหน้าแล้วก็ตัดจาก บนลงล่างไปเลย ด้านข้างก็ยกขึ้นแล้วตัดเลย ตัดไป ตัวนี้ลูกค้าครับผมมีสามสีนะ ขาวดำน้ำตาล <laughs> ข้างหน้าแล้วก็ตัด ตัดพอดีคิ้วอ่ะ มันจะได้ดูเสยง่ายหน่อยมันจะได้ไม่ร้อน ไม่รกลูกตา มาดูข้างซ้าย ขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด แล้วก็ตัด แล้วก็ตัด พอยพอยพอย ยกขึ้นแล้วตัดเลย ชั้นที่สามชั้นที่สอง ชั้นที่หนึ่ง พับหูมาข้างหน้าตัดสวนขึ้นไปเลย จากหลังไปหน้าเนี่ย ตัดให้หมด ช่างใหญ่มองทรงเสยอะ ทรงเดียวแล้วกัน นะครับไปมองทรงทวิกกี้มันรูมันยาวมันรก ลูกค้าอยู่ถึงอ่างทองนะ แล้วมันไม่เหมาะทวิกกี้ สถานการณ์ตอนนี้เหมาะแบบ สั้นดูแลง่ายสบายหัว ไม่ยุ่งยาก เนี่ยง่าย แล้วก็ ข้างหน้าก็ตัดเลย ต้องตัดให้สั้น ตัดไปเลยแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง เชื่อม ยกขึ้นแล้วตัดเลย ยกขึ้น แถวหนึ่งแถวสอง วางเสือไปเลยนะ ด้านบนก็ให้เหลือประมาณสามนิ้วกว่า ด้านข้างก็ หมุนมาเลย ตามเข็มนาฬิกามาเรื่อยๆ จอนมันหนาก็สับนิดนึง สับสับสับ ยกขึ้น สับ สับมันบาง สไลด์ขึ้นไป จับ จับมันบางนิดนึง ไล่ขึ้นไป มันหนา สับมันบาง สับให้บาง มันหนา เราเห็นตรงไหนหนาก็สับเลย ทีเนี้ยพอเรา ได้กรอบทรงเรียบร้อยแล้วก็แต่งเก็บรายละเอียดด้วยกันขอบตัวเล็ก เอาหวีดันแล้วตัดออก นิดนึง แต่งกรอบทรงเป็นรูปตัวยู หวีดันขึ้นนะ มันไม่สวยก็เก็บ เก็บรายละเอียด อันนี้คือทุยแบบ ไม่ต้องไดนะ ลูกลูกค้าเห็นไหมข้างหลัง
ค่ะเห็นค่ะ
สีมันสีมันห่างกันด้วยระหว่างขาวกับดำ มันก็เลยเห็นความทุยชัดด้วยดีไหม นี่
ดีค่ะ
ทุยได้สามเดือนนะ นะครับ ก็คือทุยข้ามสงกรานต์ไปเลย ทรงนี้ก็ได้ ยาวๆหน่อย ตรงนี้เหมาะลูกค้า นะ บริเวณข้างบนเนี่ยนะครับถ้าเห็นว่ามันหนาตรงไหนก็เราสามารถสโตรกคัดได้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สี่ห้า ทำเฉพาะจุดไหนที่มีความหนา นะครับ คือเราไม่ได้ทำทั้งหมด ตัดยังไงก็ได้ให้เป็นผู้หญิงอ่ะอย่าให้เป็นผู้ชาย มันมีแค่นี้วันนี้ผมฉีดสเปรย์ใส่โฟมได้ได้ได้นะ
ไม่ค่ะ
เอาจะให้ใส่อะไร
อ่า ได้ได้ค่ะ
เอาจะเอายังไงกันแน่ มันต้องให้จะจัดทรงให้มันเผื่อไปออกงานออกการ ผมใส่โฟม ไปที่โคนผม เดี๋ยวจะได้เป็นผู้ใหญ่ให้นะ เอาเอาเอาแบบคุณนายหรือเอาแม่ค้าตลาดนัด หรือแบบเอาแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติค่ะ
โอเค ตรงไหนที่มันยังไม่หมดเราก็เก็บรายละเอียดซะ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดนะครับยิ่งเจริญ เขตสายไหมกทมนะเดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่ สำรองจองคิวล่วงหน้าเข้ามาที่ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ช่องทางจองคิวออนไลน์ก็เป็น ไลน์ แอด แอดไซน์นำหน้านะ เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษมนะครับ Facebook Fanpage ก็มี inbox เข้ามาเลย เดี๋ยวส่งตำแหน่ง แชร์ตำแหน่งที่ตั้งของร้านให้ ผ่าน Google Map นะ เก็บรายละเอียด ผมจะใส่แว็กจะส่งให้ลูกค้าหน่อย จะส่ง ถ้าไม่อยากแข็งก็ใส่แว็กอย่างเดียว โกยมา ลูบๆดูแลง่าย หวีเข้าทรงง่าย สระผมเสร็จก็แค่อะไร เอาผ้าขนหนูซับซับซับเอาไดร์เป่าเอาพัดลมเป่าเป่าเสยๆคุยๆก็ก็ออกจากบ้านได้แล้ว ครับ ถ้า ไม่อยากจะเป่าก็แค่สระผมเสร็จ ไปยืนอยู่หน้าบ้านให้ลมเป่าแรงๆเดี๋ยวก็แห้ง เราดูมือเสยๆขึ้นมาก็เข้าทรงแล้วเนี่ย แค่นี้เอง ใช้ชีวิตง่ายมาก เดี๋ยวผมถาม ความรู้สึกของลูกสาวหน่อย ออกสื่อได้ไหม เอาเอาเอาเสียงออกอย่างเดียว
เออ เสียงออก
เอาเอาเป็นไงบ้างวิจารณ์ทรงผมแม่หน่อยก่อนตัดหลังตัดเป็นไงบ้าง
สวยค่ะ ค่ะ ๆ สวยค่ะ ก็ไม่ผิดหวังที่
มัน
ที่ตั้งใจจะมาตัดน่ะค่ะที่แม่เขาตั้งใจจะมาตัดค่ะ
มัน มันคุ้มไหมกับที่เดินทางมาไกลเพื่อมาตัดผมโดยเฉพาะเนี่ย
คุ้มค่ะ ก็เกินความคาดหวัง
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเขาต้องการที่แบบว่าไม่ต้องไปเซตที่ร้านค่ะ
ครับ
ต้องการให้แบบว่า อย่างที่อาจารย์พูดอะค่ะก็คือสระแล้วก็เป่า
ดูแลดูแลเองง่าย
ๆ แล้วก็ไปได้เลยค่ะ
ใช่เนี่ยแหละเป็นการใช้ชีวิตแบบง่ายที่สุดนะ
ค่ะ คุ้มค่าค่ะ เพราะว่ามาจากอ่างทองค่ะ
ครับ ครับกี่กิโลอ่ะจากนู้นมา
ร้อย กว่าโล <chuckles>
เห็นบอกว่าวันนี้ก็ยุ่งมีธุระด้วยใช่ไหม
ผ่านแผ่นดินไหวเมื่อวานมา
แต่ต้องให้ความสำคัญกับทรงผมคุณแม่ก่อน
ใช่ค่ะมาก่อน
เพราะว่ามันเป็นความสุขของคุณแม่
อา ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาติดตามช่างใหญ่มานานแล้วค่ะอยากมาอยู่ค่ะ
ขอบ ครับ ขอบคุณครับคุณครับเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์แม่หน่อยเดี๋ยวให้ดูให้ดูก่อนให้ดูก่อน เอาข้างหลังคุณแม่หลังจากใดเสร็จแล้วเนี่ยเป็นไงบ้าง
ค่ะ ถูกใจค่ะ
มันเป็นไงบ้างเห็นเห็นเห็นความทุยชัดไหม
ชัดค่ะ
เห็นไหมนะความทุย
ค่ะ
มันโค้ง
ค่ะ
นะครับไปทุยอยู่ระดับกลางใบหูก็คือทุยกลางนั่นเองนะแม่นะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับถามว่าทุยทุยสูงกว่านี้ไม่ได้ไหมได้ ทุยทุยให้สูงขึ้นปีก็ได้แต่ว่าประมาณนี้กำลังสวยนะครับมันไม่ต้องไปดูแลอะไรมากมาย
ค่ะ
นะครับก็ขอให้คุณแม่เดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอขอให้รอดพ้นจากโควิดแล้วก็แผ่นดินไหวด้วย
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ
จ้าขอบคุณครับ
แป๊บเดียว